พื้นที่ของท่าน
เป็นแบบไหน
ชอบแนวไหน
ครับ
ถ้าชอบแนวส้มตำ
ครับ
ก็เอาแตงร้านครับ
ครับ
ถ้าชอบจิ้มน้ำพริกเล็กๆฟันไม่ค่อยดีเท่าไหร่กัดเปาะ
ครับ ครับ
ให้แตงเล็ก
แตงเล็ก
ถ้าไฮโซมานิดนึงนี่
มีไฮโซด้วยเหรอ
ไฮโซด้วย
แตงไฮโซ
เรายังไม่เปิดนะ
ฮะ
เปิดเลยให้ดูนิดนึงก่อน
ไหนไหนไหนแตงไฮโซ
อันนี้แตงไฮโซ
เอา
อันนี้แตง
สงสัยมันคืออะไรแตงไฮโซดูเอามันก็ใบก็เหมือนกันดิ
อันนี้จะเป็นรูปหัวใจเหลี่ยม
อ๋ออันนี้แตงกวาขาวเล็กขาวเล็กขาวเล็ก
อันนี้แตงกวาขาวเล็กจะเป็น
ในใบเป็นแบบนี้
หัวใจแบบเหลี่ยมๆอันนี้เป็นหัวใจริ้วๆ
อันนี้แตงไฮโซ เอา
พริ้วๆและเข้มข้น
สีแต่มันเขียวเข้มนะ
สีจะเขียว
เขียวเข้ม
แล้ว พื้นสัมผัส อันนี้เขาจะนุ่มกว่า อันนี้เขาเป็นแตงนอก
ใช่ใช่ใช่พี่น้องเดี๋ยวนะบอก
ใช่อายิโนโมโตะ
<laughs> ฮะอายิโนโมโตะเลยเหรอ
แปลว่าอร่อย
อร่อยเหรอ
อันนี้เป็นแตงอร่อยสายพันธุ์ญี่ปุ่น นะครับ
สายพันธุ์ญี่ปุ่น
ครับเพราะว่า
ไม่ได้โกหกเลยพี่หนึ่ง
แปลงเราจะมี3สายพันธุ์ไม่โกหก
ไม่ได้โกหกใช่ไหมในแปลงญี่ปุ่นจริงๆเหรอ
ที่เราพูดถึงเมื่อก่อนเป็นขาวเล็ก
ครับ
แตงกวาขาวเล็กอันนี้เป็นแตงญี่ปุ่นไม่ได้โกหกครับโอ้โหถ้าโกหกนี่ แย่เลยแฟนๆกดเลยครับดูลูกก่อน
ครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูลูกต้องพี่หนึ่งผมถามก่อนว่าแตงญี่ปุ่นเนี่ย
ฮะ
จุดเด่นของเขาคืออะไรพี่
เป็นแตงจุดเด่นเลยครับ
ครับ
เป็นแตงมาจากเมืองนอก
อ๋อ
ราคาสูง ผลผลิตและราคาค่อนข้างจะสูง
ครับ ครับ
ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้กินกันหรอกครับผมต้องไปกินตามห้างตามร้านอาหารหรูๆในห้างนะครับ
ครับ ครับ
ถึงจะได้เห็น
ครับ
ผมก็เพิ่งรู้จักได้ไม่นานนี้เองนะครับ
จุดเด่นคือมาจากต่างประเทศ
อันนี้มาจากญี่ปุ่นเลย
แล้วการเติบโตที่ในเมืองไทยแหละพี่ที่เราเอามาปลูกมันเป็นยังไงมันแตกต่างไหม
เมื่อก่อนนะครับจะได้ปลูกในโรงเรือน
ในโรงเรือน
กลางมุ้งอยู่ในโรงเรือนเมลอน
ครับ ครับ
เราได้ทดลองปลูกมาแล้วเก็บไปแล้ว
ครับ
ก็ได้ผลผลิตมาแล้วล็อตหนึ่งนะครับพี่ใหญ่ดูแลอยู่ในแปลงนั้น
ครับ ครับผม
แต่แปลงนี้พอดี
ครับ
เราปลูกโดย ไม่ได้คาดคิดมาก่อนไม่ได้นัดหมายเนื่องจาก15แปลงแตงขาวเล็กเนี่ยเราจองหมด
ครับ
พอดีเหลืออีก40หลุม
อ๋อ
มันว่างอยู่เม็ดหมด
ครับผมครับ
เราก็เลยเอาวิเคราะห์เอาว่าเอา ญี่ปุ่นมา
ครับ
ปลูกใน ที่โล่งไหม
ครับลองดู
ลองดู แล้วก็เห็น
อ๋อ
สภาพเนี้ย
นี่นะที่อยู่ต่อหน้าเรานี่นะ
ปลูกวันเดียวกับแตงขาวเล็ก แต่ปลูกช้ากว่าช่วงนั้นปลูกช่วงเช้านี้ปลูกช่วงบ่าย
ครับ แต่การเติบโตที่บ่าวยุทธมองเห็นคือมันเท่ากันเลยนะ
ตอนนี้ เขาจะเริ่มแสงละเขาจะเริ่มเติบโตในช่วงแรกจะช้ากว่าแตงขาวเล็ก
เหรอ ครับ
จะช้ากว่าในช่วง15วัน
ครับ
ช่วง20วันเลย ขาวเล็กจะแซงตลอดตอนนี้เข้า30แล้วครับ
ครับ
เขาจะเริ่ม speed แล้วครับ
อ๋อ
เขาจะเริ่ม speed ดูสังเกตใบเขาจะใหญ่ เขียวหนา
ครับ
ยอดโอ้โหยิ่งกว่าห้อง ฮ่องเต้
ยอดอวบ
ยิ่งกว่าคะน้าฮ่องเต้เลยยอดอวบใหญ่นะครับผม
ครับ แล้วอายุงานของเขาหรืออายุ
เก็บเกี่ยว
การเติบโตของเขาเก็บเกี่ยวของเขาเท่าไหร่
อายุเก็บเกี่ยวเขาจะช้ากว่าอันนั้นก็เท่าๆกับแตงร้านน่าจะประมาณนู่นนะครับ45
ช้ากว่าใช่ไหม
วันเอ้ย
45 วัน
35 วัน
35 ถึงจะสามารถเก็บเกี่ยวได้
เก็บเกี่ยวได้ อันนี้ 31แล้ว
อ๋อ ครับ
อาจจะบวกลบนิดหน่อยเนื่องจากภูมิอากาศนะครับเดี๋ยวเราก็ติดตามดู
ครับผม ครับ
เนี่ยฮะออก
เดี๋ยวเอาเริ่มต้นก่อนข้างล่างอ่ะพี่เราหยอดหลุมเนี่ยเราหยอดกี่เม็ด
อันนี้เราหยอดแค่2 เมตร
2 เม็ดเหรอ
เนื่องจากป่าเราพันธุ์มันแพง
เดี๋ยวให้พี่น้องดูลำต้นหน่อยพี่หนึ่งให้พี่น้องดูลำต้นหน่อย
เม็ดพันธุ์มันแพง โอ้เนี่ยต้นแล้วก็มีดอกโอ้เนี่ย
อ๋อนี่อ๋อนี่ออกลูกแล้ว อ๋อนี่คือหยอดแค่2 เม็ด
2 เมตร
ลำต้นเขาจะเขียวแล้วก็
เขียวแล้วก็ใหญ่ใหญ่ครับผม
ใหญ่ อ๋อใหญ่
เนี่ยใหญ่เขียวใหญ่
การออกแขนงอะไรต่างๆก็คือเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
เหมือนแตงกวา
ครับ
ทั่วไปนะครับ ดอกก็เหมือนกันอยู่กับแขนงนะครับ
ครับ ครับ
แต่เมื่อก่อนนะครับที่ปลูกในโรงเรือนต้องผสมเกสร
ครับ ผสมคือยังไงเราผสมเอง
ก็คือเอาตัวผู้มาจิ้มกับตัวเมีย
เอาเหรอเราเนี่ยนะเป็นคนทำเองเลยนะ
ใช่ใช่เหมือน
เอาเหรอ
เมลอน แต่แปลงนี้เราทำเหมือนแตงกวาขาวเล็กทุกประการดัชนี
อ๋อ แล้วมันผลลัพธ์ที่เราได้อ่ะ
ก็เหมือนใบฟักทองเลยนะใหญ่ขนาดนี้นะครับ ดูดิมือ้เกษตรกล้วยๆก็ว่าใหญ่เลยดิ
โอ คือพูดง่ายๆว่าแตงญี่ปุ่นเนี่ย แตงกวาเล็กได้กินอะไรแตงญี่ปุ่นได้กินแบบนั้น
เหมือนกันเลยครับ
เหมือนกันหมดเลยใช้ปุ๋ยใช้ปุ๋ย
ใช้ปลูก ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ครับผม
วิธีการปลูกเหมือนกัน
ได้
ขึ้นค้างเหมือนกัน
เหมือนกันเลยก๊อปปี้กันมาเลย
ผลผลิตนี่ไม่แตกต่างจากปลูกในโรงเรือน
ใช่ ก็เอาหนุ่มญี่ปุ่นมาเลี้ยงในเมืองไทยส้มตำก็ได้กินคือกันนั่นละ
โอ้ นะ
ลาบก็ได้คือกินเหมือนกันนั่นละ
ดูใบของเขาหน่อยพี่หนึ่งดูใบของเขาหน่อย
ใบเขา
ใบของเขาเป็น
ใบจะเป็นใบขาวเล็กก็จะเป็นขาวเล็กก็จะเป็นออกสีเขียวอ่อนนิดๆเขียวอมเหลืองอ่อนนิดๆนะครับแต่นี่จะเป็นสีเขียวเข้ม
พี่น้องจะได้ ครับผม ครับ เขียวเข้ม
ขนเขาจะเยอะกว่านุ่มกว่าผิวสัมผัสแล้วจะ
ครับ
ฟังเสียงแล้วจะสัก
เอ้ยแต่ขนเขานุ่มนะขนเขานุ่ม
นุ่มมันขนเขายาวและนุ่ม
ครับใบเขาจะใหญ่กว่าใช่ไหม
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าครับผม
แล้วก้านใบเขาเลยพี่หนึ่ง
อันนี้เป็นก้านใบใหญ่ครับเป็นสี่เหลี่ยมเลยสังเกตจะเป็น้สี่เหลี่ยม
โอ อันนี้ลำต้น
ขาวเล็กจะเป็นวงกลม
ครับ
สังเกตต้นเขาจะกลมๆอันนี้เขาเป็นสี่เหลี่ยม
อืม ครับ
สี่เหลี่ยมนี่คือเขามีเส้นใยที่ค่อนข้างใหญ่ๆ
โอ
นะครับแล้วจะขยายตัวได้อีกนะฮะมาดูยอด
้
กันยังกว่ายอดฟักใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โอ้ใหญ่มากเลย
อันนี้ไม่ได้บอกจะบ่าวยุทธมานี่30 วันผมก็ไม่ได้คุย
ไม่รู้เนี่ยผมก็นึกว่าแตงขาวเล็กเหมือนกัน
ไม่ใช่ครับ
ไม่รู้นะ
ถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้แต่มันจะแตกต่างกว่าค่อนข้างจะเยอะ
เออแต่พอมามองสังเกตปุ๊บเออใช่มันต้นใหญ่กว่าต้นแตงกวาขาวเล็ก
ครับผม ครับ
แล้วใบเขาจะหนากว่า
ใช่
ใหญ่กว่าแล้วก็เขียวเข้มกว่า
ใช่ครับ
หนวดเขาก็ใหญ่กว่าแล้วก็แข็งแรงกว่านะ
หนวด หนวดเขาจะแข็งแรงกว่าครับ
อ๋อแต่ลำต้นเขาจะเป็นเหลี่ยมๆนะพี่หนึ่งเนาะ
ผมไม่ได้ย้ำตรงเนี้ยไม่ค่อยได้ดึงเถาก็คือไม่ค่อยจะได้ใช้
เออเออเออใช่
อันนี้เท่าไหร่
เพราะว่าเราเดินมาไม่ค่อยถึง
ก็คือใช่ใช่เขาจะโตช้ากว่า พวกนั้นจะโตไวกว่า
อ๋อ
เราก็เก็บพวกนั้น แต่พวกนี้เขาก็เกาะของเขามาเรื่อยๆนะเก็บเป็นบางต้นที่เขา
ครับ
โยกออกมากลัวโดนลมมีบ้างบางต้น
ครับ อันนี้กี่หลุมนะพี่
38ใน38หลุม
38หลุมพี่น้องเนี่ยดูนั่น
ครับผมใน38หลุม
เอ้ยพี่หนึ่งถ้าเกิดสังเกตด้วยตาเปล่าพอพี่หนึ่งบอกมาเนี่ยเลี้ยวไปมองไปเนี่ยมันก็จะเขียวเขียวกว่า
เห็นเลยไหม ครับผม
ตัวอื่น
คล้าย
ทีนี้ในเรื่องของการให้ผลผลิตพี่หนึ่งดูที่ทุกข้อตาเนี่ยมันจะออกเหมือนกันไหมเพราะว่าพี่หนึ่งมีการใช้ฮอร์โมนแล้วก็มีการแปลงเพศมีอะไรด้วยเอาข้างบนนี้ก็ได้พี่
เรามาดู อันนี้ครับก็ไล่ทั้งบนเนาะ ไปยอดมาเลย
นี่เลย
นี่เป็นเกสรตัวเมีย อันนี้
อ๋อ
เป็นเกสรตัวเมีย2ดอก
ออกเหมือนกันเลยอ่ะ
เป็น2ดอกอันนี้เป็น1อันนี้เป็น1 อันนี้เป็น 1แล้วก็ถ้าว่ามีทุกข้อตาอันนี้เป็นตัวผู้อันนี้จะเว้นนะ
อ๋อ นี่ข้อตา อ๋อ
นี่ตัวผู้อันนั้นเป็นตัวผู้นะฮะ
ครับ
อันนั้นจะเป็นตัวผู้นะครับ
นี่พี่หนึ่งดูนี่
มานี่
ไอในแขนงนี้เขามีการแตกแขนงเหมือนกันกับแตงกวาธรรมดาเนาะ
ใช่มีแขนงอันนี้สองลูกเลย
อ๋อ
แขนงออกมาปุ๊บดอกก็จะออกมาตามเช่นกันเนี่ย
มันเหมือนกันกับแตงกวาขาวเนาะ
คล้ายกันครับเป็นสปีชีส์เดียวกันนะครับ
คล้ายกันเนาะ
เป็นสปีชีส์เดียวกันนะครับ
อ๋อ แล้วลูกเขาละพี่หนึ่งจะเป็นยังไง
ลูกเขาถ้าสมบูรณ์จะเป็นลูกยาวๆต
นี่ ไหน
รงตรงแล้วก็หนามจะออก
อันนี้ได้ไหมนี่ดูตรงนี้พี่นี่
ทรงหนามนะ อย่างนี้ครับ ยาวๆตรงๆ ความจริงก็เป็นฟุตเลยครับ
อ๋อ ถ้าเกิดเขาสุดใช่ไหม
ใช่ใช่
ยาวเป็นฟุต
ยาวเป็นฟุต จะไม่ใหญ่เหมือนแตงร้านนะครับแต่
แล้วลูกเขายาวเป็นฟุตนี่ความโตของเขาพี่จะใหญ่เท่าไหน
จะออกแนวยาว เท่าไม้
เท่าไม้
เท่าไม้นี่
เสาเท่าเสาเนี่ยนะ
เท่าตัวนี้ประมาณตัวนี้
ไหนเดี๋ยวพี่น้อง
เรามาดู
นี่ เท่าเสานี้นะ
ประมาณนี้เขาจะไม่โตเยอะ
โอ้
เขาจะไม่โตเยอะแต่
แล้วลูกเขาจะตรงไหม
ตรงถ้าสมบูรณ์ลูกเขาจะต้องตรง
ตรง
อันนี้มันมีงอบ้างเพราะเรายังไม่ได้จัดใบ
ครับ
จัดเถาก็ยังมีงอบ้างอะไรก็ไม่ซีเรียสกันไป
แล้วสีของลูกเขาจะเป็นสีอะไร
เขียวเข้ม
เขียวเข้มเลยเหรอ
ก็เหมือนบวบเลย
เอ้าเหรอ
แล้วก็มีตุ่มๆเหมือนหนาม
อ๋อ
นะครับผม
แตงกวาญี่ปุ่นพี่น้องบ่าวหยุดเพิ่งเคยเห็นมึงเคยพ่ออ้าวเขาเป็นเขาสิติดตามแตงกวาญี่ปุ่นเดอะซีรีส์สติ
เดี๋ยวมาเบิ่งนี่เดี๋ยว
พี่หนึ่งก็คือปกติแล้วเนี่ยปลูกเฉพาะในโรงเรือนจึงจะได้กินใช่ไหม
ใช่ ใช่ฮะ
แต่นี่คือเราทดลองเลย
อันนี้ทดลองครับอันนี้ถือว่าเราทดลอง
ป๊าดทั่ว
เขาก็แปลงนี้มี3สายพันธุ์อยู่ในนี้
มี 3สายพันธุ์
แต่เราไม่ได้เอ่ยถึงอันนี้เป็นถือว่าเป็นวันแรก
โอ้พี่หนึ่งก็มันน่าสนนะถ้าเกิดว่าเราสามารถ ปลูกแล้วทำให้เกิด
<laughs> ครับ
ผลผลิตหรือว่าผลลัพธ์ที่ดีเราก็น่าจะต่อยอดนะพี่หนึ่ง
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยก็คือยังไม่มีข้อมูลว่าสามารถปลูกใน ในที่โล่งแจ้งแบบนี้หรือว่ามีข้อมูลแต่เราไม่เคยทำ
มีแต่ความเสี่ยงครับผมเนื่องจากเม็ดพันธุ์เขาค่อนข้างจะแพง
เอาเหรอ
แล้วก็เราทดลองปลูกที่ โรงเรือนเมลอน
ครับ
โรงเรือนเมลอนที่กางมุ้งอยู่ นะลดความเสี่ยงของเรานะครับ
โอ้พี่หนึ่งลักษณะดอกของเขาจะใหญ่เนาะ
ดอกก็ใหญ่หนา
นี่ ดอกใหญ่ อ๋อเนี่ยนะดอกเขาใหญ่เขาหนาเนาะ
ครับผม นี้เราก็ต้องมาดูว่า
มีลูกใหญ่ๆไหมพี่หนึ่งหาลูกใหญ่ให้พี่น้องเห็นหน่อยดิ
มีลูกใหญ่อยู่ตรงโคนครับ
อันนี้นี่ไงนี่ไง
นี่เป็นลูกใหญ่
โอ้นี่ไง
เท่าปากกาละ
เห็นไหมพี่น้องมองไม่เห็นเดี๋ยวบ่าวหนึ่งจะเด็ดใบให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
ดู
อ๋อนี่หนึ่งพี่น้องป้าด อันนี้คือ
นี่
ลูกของเล็กของเขา
ลูกเล็กนะ
ถ้ายาวมาเป็นฟุตเลย
ถ้าเกินคืบแน่นอนครับเกือบ30 เซน อันนี้ สมบูรณ์นะฮะสมบูรณ์จะเป็นอย่างเงี้ยทรงตรงยาวๆนะฮะ
ครับ เอ๊ะทำไมในตลาดนัดเขาไม่มีขาย
มันแพงครับ
มันแพงดิ
ครับกิโลก็หลายบาทอยู่ครับ
โอ้จะได้ซิมมาเนาะบัดนี้เนาะ
นี้ก็ ว่า ก็ถ้าอยากได้ซิมมาดูก็ได้ซิมอยู่
ได้ซิมแท้ๆแล้วพี่น้อง โอ้
ก็เดี๋ยวถ้ามันได้ผลผลิตจังใดเดี๋ยวเขาก็จะมาบอกทางส้มอีกเทื่อนึง
อันนี้ก็คือเป็นที่ฝึกรู้ของพี่หนึ่งเหมือนกันใช่ไหม
ที่ฝึกรู้ครับผมเราก็ยังไม่ได้พูดถึงเยอะเท่าไหร่นะครับ
อ๋อนั่นไปเบิ้งลูกนั้นไป
อันนี้เราแต่งใบละ
แต่งใบแล้วไปดูที่แต่งใบ
อันนี้พี่ใหญ่มาแต่งใบเมื่อเช้า
พี่ใหญ่ก็ไม่ได้เล่าให้ฟังเลยนี่จานหนึ่ง
ไม่เล่า
ว่ามีแตงญี่ปุ่น
มันเป็นความลับ
เป็นความลับใช่ไหม
ใช่มันเป็นความลับเลย
อ๋อนั่นพี่น้องป้าลูกดกแต่เงื้อ พี่หนึ่งลูกดกได้นี่
ครับพอได้ครับ
พูดไหม
ไม่ต้องเอาเยอะเท่าไหร่เอาสักได้สัก 5-6 ลูกต่อต้น 10 ลูกอะ
อันนี้ ไล่อันนับลูกให้พี่น้องเบิ้งจากต้นนั้นเนาะพี่หนึ่ง
อันนี้ต้นเดียวเนาะ
ต้นเดียวนี่เนี่ย
1 2 3 4 5 6ที่เห็นเนาะ7 8 9 10 11 12 13 14 ลูก
อันนี้เขาไปทำอะไรกินเนี่ยพี่หนึ่ง
อันนี้ก็ไป หั่นกินกับ อะไรนะที่ห่อแป้งเขา
อะไร
อาหารญี่ปุ่นซูชิอะไร
เอ้ยอ๋อซูชิ
แม่
เด้อ
อะไรอ่ะนั่นไม่ค่อยกินได้
กินกับลาบได้ปะ
ก็ได้อยู่เนาะมันก็โอ้ยคือแซ่บคือกันนั่นล่ะ
<laughs> น้ำพริกกะปิก็ได้เด้เนาะ
แม่นน้ำพริกกะปิก็ได้นั่นล่ะ
มันน่าสิกินใบได้เนาะพี่หนึ่งเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องคันลวกยอดใบไปลวกกินได้นี่คือจิคักว่า อ้าวนี่เป็นตำราใหม่นะครับพี่หนึ่งกับอาจารย์ใหญ่ในการเปิดตำราเรียนใหม่ในการปลูกแตงญี่ปุ่น
ครับก็คือ
ในพื้นที่โล่งแจ้ง
ครับ ไหนก็
อันนี้คือญี่ปุ่นถึงไหน
ถึงนี่ครับถึงต้นนี้
โอ้สะออนนะพี่น้อง
ถึงต้นนี้
พี่หนึ่งต้องพูดภาษาญี่ปุ่นกับเขาด้วยเนี่ย
อายิโนโมโตะ
อ๋ออันนี้ชิวะ
ให้
ใหญ่ไวๆนะ
ให้
ใหญ่ไวๆนะสิได้มากินนะ อ๋อโนอ๋อญี่ปุ่นนะ
ให้นี่ไม่ใช่ให้นะ
ให้นี่คือพี่ต้องให้ผมนะ
ให้ แปลว่าครับไม่ได้แปลว่าขายขายอยู่ขายให้
<laughs> อย่า อ๋อ ให้นี่แตงญี่ปุ่นนะครับ
ให้โอเค
โอ้พี่น้องนี่เบิงปาด
อันนี้เป็นแตงอีกอันนึงอยู่ไกลๆ
ทีนี้เสร็จจากแตงญี่ปุ่น พี่หนึ่งมันมาจากเมืองไหนนี่พอจะรู้ไหม
โอ้
โอกินาวา
มา โอ้
โอกินาวา
ใช่ใช่โอกินาวา
ผมเคยไปตอน
พี่ยุทธเคยไปเหรอ
ไปเรียนที่นั่นผมไปเรียนที่นั่นมา
อ๋อ
ผมไปเรียนที่โอกินาวามา
ก็ไหนว่าจบ อังกฤษ
นะ
โอเค
ถือว่าสุดยอด <laughs> อันนี้ผมเคยกินอยู่ถ้าเกิดไปปลูกแถวไอ้ฮอกไกโดซัปโปโรไม่ได้เพราะว่าอากาศมันหนาว
โอเคผ่าน อ๋อ อือฮึ
มันหนาวเกินแล้วหิมะมันเยอะทีนี้มันไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นเมืองโอกินาวามัน
อันนี้จะมี
ได้เลย
มันหวานญี่ปุ่นด้วยที่เกษตรกล้วยเอามาปลูกด้วยใช่
เหรอ แต่ตอนนี้ยังปลูกอยู่ไหม
มีอยู่ครับ
ไปต่ออันนี้ที่บอกว่า แปลงของเกษตรกล้วยมี3สายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งคือ
อันนี้เป็นแตงร้าน
แตงล้าน
แตงร้านนะครับแตงร้าน
แตงล้านล้านล้านหรือว่าร้าน
ร้านร้านก็แปลว่าค้าง
อ๋อ
ค้างก็คือร้าน
ครับ
ภาษาเหนือเอิ่นค้าง
มันจุดเด่นและก็ข้อแตกต่างมันแตกต่างอย่างไรกับแตงขาวเล็กกับแตงญี่ปุ่น
อันนี้ จะให้ผลผลิตช้า
ให้ผลผลิตช้า
ลูกโต
ลูกโตเนี่ยเขายังไม่ออกลูกเลยนี่
ลูก ยังไม่ออกลูกครับ
ยังไม่เห็นเลย
ลูกก็นี่เห็น
อ๋อมีอยู่หน่อยนึง
ออกมาก็ยาวมาเลย
อ๋อตะปอแต่แปะอยู่
ยาวเลย
ลักษณะเด่นของเขาคือ จะเป็นยังไงพี่อันเนี้ย
ลูกใหญ่ยาว
ลูกใหญ่ยาว
ใหญ่ยาว อันนี้ใหญ่ยาว
เหมาะแก่การเอาไปทำอะไร
เหมาะทำส้มตำ
เอาไปทำแตงตำแตง
ตำแตงทำต้มตำตำแตงครับเอาแตงยัดไส้ แล้วก็เอาไปทำเกี่ยวกับการ แต่งจานอาหารนะครับ
ลูกใหญ่ได้น้ำหนัก
พอมันลูกใหญ่แกะสลักแล้วได้น้ำหนักด้วยนะครับ
อ๋อพวกนี้นะถ้าลูกใหญ่สุดๆนี่พี่หนึ่งเจอเท่าไหร่
แตงร้านก็ เท่าแขน
เท่าแขนนี่เหรอ
นะครับอันนี้คือปล่อยให้มันโตตามธรรมชาติ
ป๊าด ครับ
มันจะใหญ่
อันนี้นี่การปลูกวิธีการปลูกกับการดูแลแตกต่างกันกับแตงเล็กกับแตงญี่ปุ่นไหม
อันนี้ผมทำเหมือนกันหมดเลยครับ
ทำเหมือนกันหมดเลย
สามสายพันธุ์นี้กินเหมือนกันนอนเหมือนกันอยู่เหมือนกัน
ทดลองหมดเลย
ทดลองเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่า
อ๋อ
อันไหนจะดีอันนี้
ครับ
ใช้ ไม่เยอะครับอันนี้ก็ปลูกประมาณ ผสมในเลยปลูกด้านในด้วยอันนี้จะเป็นล็อกของเขาที่ตรงนี้
ครับ
แปลงนี้จะเป็นถึงตรง
แต่ดูแล้วเขาก็ไม่แตกต่างจากแตงกวาขาวเล็กนะ
ไม่แตกต่างเท่าไหร่
ไม่แตกต่างจากดูจากใบจากอะไรไม่แตกต่างเดี๋ยวบายุจะดูที่ ขนแต่ขนเนี่ยก็จะน้อยกว่าแตงกวา
ครับ
พี่หนึ่ง
ครับ
ขนเขาจะน้อยกว่าแตงกวาขาวเล็ก
อันนี้เป็นต้นสุดท้ายของเขาตรงนี้
เนี่ยพี่น้องแล้วขนก็จะนิ่มกว่า
ขนจะนิ่ม
นิ่มกว่า อันนี้
ใบก็จะเขียวกว่าขาวเล็ก
ใบก็จะเขียวกว่าแล้วขนที่ลำต้นของเขาจะน้อย
น้อยไหมครับ
จะไม่แข็งเหมือนแตงกวาขาวเล็ก
อันนี้ครับตั้งแต่พี่ยุทธดึงเนี้ยตรงนี้อันนี้เป็นล็อกของ
อ๋อนี่ล็อกของเขาเลย
แตงร้าน
ครับ
ผม
แล้วแตงร้านกับแตงกวาแต่แตงญี่ปุ่นมาปลูกด้วยกันเขาไม่กลายพันธุ์เลยพี่เขาไม่ผสมกันเหรอ
ก็เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไง
แต่ถ้าเกิดผสมเราก็จะได้พันธุ์ใหม่ได้เนาะ
ญี่ปุ่นบวกไทย
บวกไทยก็จะเป็น
ลูกใหญ่กว่าเดิม
เออเนาะ
ใช่เพราะ
ใช่ใช่ใช่
แตงร้านเขาใหญ่อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แตงญี่ปุ่นถ้าใหญ่อีกก็
ใหญ่อีก
ได้ราคา
กลายเป็นทูโทนเขียวขาว
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ
ยาวเป็นคืบ
พี่หนึ่งนี่ก็มีการทดสอบทดลองเนาะ
ครับมันทุกอย่างมันเป็นเรื่องง่ายๆ ถ้าเราคิดเป็นเรื่องง่าย
เหตุใดถึงได้ปลูกแบบผสมผสานแบบนี้พี่หนึ่งเพราะอะไร
ก็คือในแปลงหนึ่งเราทำอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเราจะทำแปลงทดลองอีกแปลงหนึ่งหนึ่งก็ต้องมายกร่องใหม่ขุดใหม่ และการฉีดปุ๋ยฉีดยา มันก็ต้องแบ่งโซนไหนๆเราก็มาทำแบบนี้ว่าเขาใช้อากาศเดียวกัน
ครับ
กับพื้นที่เดียวกันอาหารเดียวกันเขาสามารถโตได้ไหม
ครับ
ถ้าเขาไม่โตเป็นเพราะอะไรเราก็มาวิเคราะห์อ๋อแตงล้านก็
ครับ ครับ
ให้ปุ๋ยอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ญี่ปุ่นก็ให้อีกตัวหนึ่งขาวเล็กให้แบบนี้อย่างนี้
อ๋อมันต้นทุนของเราก็จะเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่
เข้าไปอีกเวลาก็จะเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกแต่อันนี้คือหนึ่งแปลงเราสามารถปลูก3สายพันธุ์
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วใช้วิธีการดูแลเหมือนกันหมด
ใช่ครับ
ทุกอย่างคือทุกอย่างเหมือนกันหมด
ใช่ครับ
แต่นี้ผลลัพธ์ถ้ามันออกมา
อือฮึ
ทำให้เรารู้
ใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่ฝึกรู้เรานะครับ
อ๋อ
รู้ด้วยเรียนด้วยแล้วก็เป็นธุรกิจไปในตัวด้วยนะครับ
โอ้ โอ้สุดยอดเลยพี่หนึ่งนี่
ก็
ฉลาดเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าเฮ็ดเป็นอย่างเดียวเด้
แล้วก็อันนี้นะครับ
เก่งขนาดเลย
ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ลองดูนะครับ
ครับ
แล้วมัน
จะได้ไม่ต้องเสียหายเนาะ
ไม่ต้องเสียหาย
เพราะว่า
สมมติปลูกแตงขาวเล็ก
ครับ
เก็บผลผลิตก่อนหมดก่อน
ครับ ครับ
แล้วตังใช้ก่อนหมด
ใช้ก่อนหมด
แตงร้านยังมีอยู่ในแปลงอยู่ก็เก็บแตงร้านต่อ
เก็บแตงร้านต่ออีก
เก็บช่วงแตงร้านยังมีก็มีผลผลิตแตงร้านต่อนะครับระยะ
ครับหรือถ้าเกิดว่าไปหาแม่ค้าหรือว่าไปหาลูกค้าลูกค้าบอกว่ามีแตงลูกใหญ่ๆไหมจะเอาไว้ตำ
อ่า มีแต่เล็ก มีนะ
มีอ๋อ
มีนะมี นะครับมี
หรือถ้าเกิดเราอยู่โซนพัทยาวิ่งไปหาหมู่บ้านที่เป็นชาวต่างชาติหน่อยก็
อ่า อ่า แตงญี่ปุ่น
อาโนมีแตงญี่ปุ่นไหม
เฮาก็มี
มีเหมือนกัน
มี
โอ้โหนี่
แซ่บคือกันอ๋อก็ว่าอย่างสินะ
ยิงนกตัวเดียวได้กระสุน3ตัว
ไม่กระสุนอันเดียวในนกสามตัว
<laughs> ยิงกระสุนนัดเดียวได้นก3ตัว
ใช่ใช่
นะพี่น้อง
อันนี้
โอ้เจ้านี่เก่งเนาะสุดยอดเลย
ทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำทำแล้วทำให้ไม่มีคนอื่นคนอื่นไม่ได้เดือดร้อนกับเราทำแล้วเรามีความสุขทำไปเลยครับผมพี่น้อง
ครับ ครับผม
เฮ็ดไปนะครับมันมีความสุขก็เฮาก็เฮ็ดไปนะครับ
นี่
มันจะได้น้อยมันจะได้หลายก็อันนี้เป็นเรื่องของผลผลิต
ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเนี่ยพี่หนึ่งเราก็เสียโอกาสนะ
อย่างน้อย เสียโอกาสครับ
เสียโอกาสนะ
เสียโอ้ยรอปลูกแตงเล็กก่อนหมดแตงเล็กเลยปลูกแตงล้าน
จึงจะมาปลูกแตงร้าน พอแตงร้านมาลง
เออ
เพียมาเชื้อราบุก
เออ
จบ
ฝนตกแรงไม่ได้ปลูกแล้วรอปีหน้า
นานนานนาน
ก็ไม่ได้ทำกันสักทีวันนี้ทำทั้งทีก็ได้ดีหลายๆเรื่องเลย
ครับผม ทำทั้งทีทำดีไปเลยลง3
นะ
สามสายพันธุ์ไปเลย
ครับผม
นี่แล้วก็สำเร็จทุกสายพันธุ์ด้วย
ตอบไม่ได้ว่าสำเร็จไหมพี่ยุทธ
ผมว่าสำเร็จนะ
สำเร็จไหมครับตาม
สำเร็จนะ
ที่ดูรูปร่าง
ผมเห็นแล้วเนี่ยโอ้มันชัดเจนเลยมันใช่เลยอ่ะ
ใช่เนาะ
ผมพี่นี่คิดได้เนาะ
ครับก็
ถือว่าจวดเลย เป็นที่ฝึกรู้ให้กับพี่น้องอีก
เราก็ดัดแปลงเนาะ
แล้วทีนี้พี่น้องบอกว่าจานนึง
ฮะ
อยากได้เด้ในแตงญี่ปุ่นนี่ จะมีเม็ดบ่
มีอยู่ครับเม็ดครับผมก็เดี๋ยวต้องติดต่อทางพี่ใหญ่
เม็ดมี
เม็ดมี
เม็ดมีได้พี่น้องเด้อ
ใหญ่นะครับราคามันจะสูงนิดนึงนะ แล้วก็มันก็เสี่ยงเนาะถ้า
ครับ
1 เม็ดก็หลายบาทอยู่
ครับ
พลาดไปก็ถือว่าทิ้งแต่ถ้าอีกทีก็ถือว่าเป็นโรงเรียนให้เรา เราเรียนหนังสือค่าเทอมหมดไปหลายบาทแล้วเรายังไม่บ่น
แต่ถ้าเกิดพี่น้องที่อยู่ในสังคมเมืองหรือว่าบ้านอยู่ในเมืองบ้านเป็นแฟลตเป็นคอนโดก็สามารถที่จะ
ใส่กระถางได้เลยครับ
ใส่กระถางหรือไม่ก็เป็นดินกระสอบเนาะ
ใช่ใช่
ฝึกปลูกแล้วก็อันนี้มันสามารถขยายเมล็ดพันธุ์ได้ไหมในตัวมันเองอ่ะ
อันนี้
เขามีการ
ตัดต่อพันธุกรรม
ตัดต่อพันธุกรรมยัง
ส่วนใหญ่น่าจะเป็นตัดต่อพันธุกรรม
ส่วนใหญ่น่าจะเป็นการตัดต่อนะพี่น้อง
ครับผม
แต่ถ้าเป็นการปลูกเพื่อฝึกรู้หรือเรียนรู้นี่น่าปลูกครับอย่างน้อยเขาก็มีวิชาชีพหรือมีความรู้ติดตัวละหลายๆคนเนี่ยที่บ่าวยุทธเห็นก็บอกว่าต้องขอบคุณอาจารย์หนึ่งนี่ที่ทำให้พี่น้องได้มองเห็นในเรื่องของโอกาสที่จะสามารถเป็นวิชาชีพเป็นอาชีพได้เลย
ครับ
นะพี่หนึ่งถ้าเกิดว่ากลับไปอยู่บ้านอย่างน้อยสิ่งที่สามารถหารายได้ได้เร็วที่สุดก็คือแตงกวานี่แหละ
ใช่ครับก็ถ้าเราลองทำก่อนวันนี้
ครับ
อย่างละ5 ต้น 10 ต้นนะที่บ้านเราอย่างน้อยเราก็ถือว่าเราได้กินถ้ามันไม่ได้กินก็ถือได้ว่าเราได้รู้
ได้รู้
แล้วครั้งนี้เรายังไม่รู้ยังไม่ได้กินก็ครั้งที่สองความเสียหายมันหลัก10
ครับ
บาท
ครับ
พูดกันเป็นหลักสิบไม่ต้องพูดหลักร้อย
อันนี้เราก็ต้องขอบคุณอาจารย์ใหญ่กับอาจารย์หนึ่งนะเนี่ยกับอาจารย์ไก่นะที่เริ่มต้นทำแตงกวาเดอะซีรีส์นี่
ครับเพราะว่า
ทำให้พี่น้องได้
ยังไม่จบนะครับเพราะว่าแตงกวาเนี่ยมันมีถึงแม้แปลงนี้จะจบแต่มันยังไม่จบ
เข้าใจ
เพราะว่าหนึ่งฤดูกาล
อืม
การเจริญเติบโตแต่ละช่วงฤดูของในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มันไม่เหมือนกัน
ครับ
แตงกวามันก็ต้องแตกต่างไม่เหมือนกัน และการกินอาหารก็ต้องไม่เหมือนกันด้วย
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ใช่
แสดงว่าพี่หนึ่งก็ต้องปลูกทุกฤดูกาลให้พี่น้องได้เรียนรู้ไปด้วยสิ
ก็ <laughs> อาจจะทดลองนะครับก็อาจทดลองดูก็จะปลูกนะครับ ปลูกในสวน 60 ตารางวาก็ได้
เออใช่ใช่ใช่
เราสามารถปลูกมีได้กินตลอดได้นะครับแล้วก็ร้อนฝนหนาวก็สามารถปลูกได้
ครับ
แล้วจะได้ดีไม่ดีเราก็ต้องมาเรียนรู้กัน
ถ้าพี่น้องปลูกเพื่อที่จะใช้เวลาว่างหลังจากที่ทำงานก็เพื่อที่จะหารายได้
อือฮึ
ในช่วงเอาพูดถึงในเรื่องของรายได้เนาะพี่หนึ่ง
ครับผม
ไม่เยอะแต่ก็สามารถที่จะไปขายตามในหมู่บ้านเนี่ยได้ แล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วย
ใช่
ถ้าไม่ได้ขายจริงๆก็เอาไว้กินนี่แหละ
กิน
อย่างน้อยก็เราก็ไม่ได้ซื้อผักแหละ
ใช่ อย่างน้อยเราก็ต้องซื้อกินนะครับ
ครับ
น้ำพริก
อย่างน้อยก็ได้กินแตงกวาญี่ปุ่นแหละที่เขาขายโลละหลายบาทเราก็ได้กินด้วยปลูกเป็นด้วย
ถามว่าพี่น้องทุกวันนี้เคยกินไหมเราไม่เคยกิน
ผมยังบ่าวยุทธยังไม่เคยกินเลย
เพราะว่ามันแพง
มันแพงดิ
ใช่แต่ถ้าเราปลูกเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวอาจจะเบื่อเลยก็ได้
เออเนาะ
แล้วเราปลูกมีของดีราคาถูกที่เราปลูก มันก็ถือว่าเราอยู่ในภัตตาคารทุกวัน
ครับผม
กินอาหารดีทุกวันนะฮะแล้วก็โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์เยอะๆเราก็ได้ความรู้ไปด้วย
ครับ ครับ โอ้นี่สุดยอด
คิดง่ายๆอย่างนี้
นี่คือเบิงสอดเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์อย่างนี้เบิงสอดเบิงสอดคือสอดจงโปง ดูให้ทะลุปลุกโปร่งนะ
ครับผม
ไม่ให้เสียโอกาส
ไม่ให้เสียโอกาส
ถ้าเกิดเราไม่ทำเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอากาศเด้
ใช่ครับผม
อากาศคือว่างเปล่าไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรารับโอกาสนั้นมาปลูก มันก็ทำให้เราได้โอกาสศึกษา
ครับ
เรียนรู้ลงมือทำ
อันไหนที่เราคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ของเรา มันผมว่าลงมือแล้วครับทำเลยครับ
เนาะ
ไม่เสียหายเลยครับ
เออ
จะรู้หรือไม่รู้ถ้าทำไปแล้วก็ศึกษาไปมันจะรู้เอง
ครับ ถ้าเป็นอะไรไปก่อนไม่ได้ทำนะ
ไม่ได้ทำครับ
เออใช่มัวแต่อยาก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 อย่างเดียวนะ
ไม่ได้ทำครับ
มันอยากไม่มากพอไง
อยู่บนเตียงแล้วจะมาทำหมดสิทธิ์แล้วนะครับ
หมดสิทธิ์นะพี่น้องติดเตียงเลยนะ
ติดเตียง
หรืออยากนั่งรถเข็นก็ยังพอที่จะใครอยากเข็นมาให้ไหม
ได้ได้เข็นปลูกก็พอได้
เออเข็นปลูกใช่ไหม
เข็นปลูกได้
นี่พี่น้องมันก็สามารถยึดเป็นอาชีพได้นะครับนี่ก็ปลูกเพื่อเรียนรู้ศึกษา
ไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุเยอะครับ
ครับ
70 80นะครับ แข็งแรงมาทำแบบนี้ได้ครับผม
ครับ พี่หนึ่งบทสรุปแล้วในการทำเกษตรที่พี่ประสบความสำเร็จตรงนี้ในที่ทำเนี่ย มันเหนื่อยไหมพี่
ถ้าเหนื่อยเมื่อการเสียแรงเสียกำลังนะครับ
ครับ
ก็เหนื่อย
มันเหนื่อยทุกงาน
เหนื่อยทุกงานนะครับ ว่างานไหนก็เหนื่อย
ครับ
นะครับ อาจจะไม่งานบางงานก็ไม่มีเหงื่อเลย ก็เหนื่อยใจเหนื่อยความคิดเหนื่อยความรู้สึก
ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่บางงานถึงเหนื่อยใจเหนื่อยกายแต่ความรู้สึกดี มันก็มีความสุขเหมือนกัน
อ๋อ
ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถามว่าคุณกลัวเหนื่อย บางทีทุกวันนี้ทุกคนนะครับ
ครับ
ทำงานอยู่ในออฟฟิศถามว่ากลัวเหนื่อย แล้วคุณเข้าฟิตเนสไปทำไม
อืม
ออกกำลังกายไปวิ่งให้เหงื่อมันออกแล้วทำไม
อ๋อ อ๋อนี่นี่นี่
ออกกำลังกายวิ่ง
ครับ
บางทีนะวิ่งก็ได้ประโยชน์
ครับ
แต่ถ้าเราทำงานแล้วได้เหงื่ออย่างเงี้ยเราขุดดินสักหน่อย
ได้เงินด้วย ได้ประโยชน์ด้วย
ได้ประโยชน์ได้ความรู้
ก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
เออ
ทุกวันนี้จากที่ลองทำเกษตรดูนะครับ
ครับ
หนึ่งไม่ต้องไปวิ่งให้เจ็บเข่าไม่ต้องเสียรองเท้าราคาหรู
เราก็เจ็บอยู่แล้ว
มัน เออ
เพราะว่าลุยดิ
มันไม่ลุยขนาดนั้นหรอกนะครับ
นี่นี่นี่พี่น้องดู
มันไม่ต้องซื้อรองเท้าแพงๆที่มันต้องเสีย
ครับผม
ก็มีไว้ติดบ้านเผื่อไปเที่ยวไปอะไรนะครับแต่วันนี้
แต่เหนื่อยแล้วเรามีรายได้เพิ่ม
มี
เราก็ได้ความรู้เพิ่ม
สุขกายสุขกาย
แล้วได้แบ่งปันด้วย
ใช่
การแบ่งปันของเราเนี่ยคือไม่ใช่แบ่งปันเฉพาะ
พี่น้องเกษตร
เกษตรนะมันแบ่งปันทั่วนะ เพราะว่าสื่อของเรามันสามารถกระจายไปทั่ว
ครับ
นะครับ พี่น้องก็สามารถที่จะศึกษาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำไม่เข้าใจก็โทรมาปรึกษา
ครับ
เกษตรกล้วยๆได้นะครับพี่น้อง
บางเรื่องที่ตอบได้นะครับ
ครับบางอย่างตอบได้บางอย่างกับต้องปรึกษาผู้รู้นะครับ
ก็
ผมก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเนาะพี่หนึ่งเนาะ
แลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ถ้าพี่ๆท่านใดหรือว่าพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่เคยปลูกอยู่
มีองค์ความรู้
มีองค์ความรู้
แนะนำได้
แนะนำก็ยินดีมากๆบางทีบางอย่างที่เรายังไม่รู้อย่างเนี้ย
นะ ครับผม
แตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยถ้ามีเกร็ดความรู้อะไรทริคหน่อยทำยังไงให้มันลูกสวยลูกใหญ่หรือว่ามันโตแล้วก็มันจะได้คุณภาพดี
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ทริคมาก็
บอกเรา
ใช่บอกเราจะขอบคุณล่วงหน้าเลย
ใช่ เพราะว่าอาจารย์หนึ่งท่านก็ทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะพี่น้องก็รับตลอดเวลา
ครับ ก็ต้องฝากทางสื่อบ่าวยุทธพาจ้วดนี่แหละ
ครับผมโอเค พี่น้องถ้าเกิดอาจารย์หนึ่งถ้าพี่น้องอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ไหนครับอาจารย์หนึ่ง
ทางเบอร์โทรละ
ครับ
ID Line แล้วกันเนาะ
ครับผม
063
ครับ
452
ครับ
8941
ครับผม
แล้วก็ถ้าดูรายละเอียดก็ไปดูที่ทั้งเฟซทั้งไลน์นะครับ
ครับ
ก็ดูได้เกษตรกล้วยๆได้
เกษตรกล้วยๆได้นะพี่น้องก็จะ
เกษตรกล้วย
มีข้อมูลบรรจุอยู่ในนั้น
ครับ
ครบเซต
ครับผม
ทั้งปัญหาทั้งการแก้ไขปัญหา
นะครับ
ทั้งทุกอย่างเลยในนั้น
นะอย่างเช่น
นะ ถ้าดูครบจบแน่ทำเป็นทำได้
ถ้า10ประมาณ 10 กว่าคลิปเนี่ยเกี่ยวกับแตงกวาถ้าดูครบนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ 30 วันที่ผ่านมาท่านก็จะทำได้อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ
ครับ หรือถ้าเกิดว่าดูไม่หนำใจหรือว่าดูแล้วยังไม่เข้าใจก็ไปที่บ่าวยุทธก็ได้นะครับ อันนี้เก็บ
ใช่
ทุกวันเลยน่าจะประมาณหลายหลายตอนนะพี่น้องนะ
วันละหลายหลายตอน
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเกษตรกล้วยๆนะครับผมที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความรู้แตงกวาญี่ปุ่น เดี๋ยวเราจะลาแบบภาษาญี่ปุ่นนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ Hi อโนอโน <laughs> โอเคคร
กล้วัยนะ
บ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยุทธพาจ้วดด้วยนะครับ